You will find me. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make
สวัสดีเจ้าจิ้งจอกน้อย นายกำลังนอนหลับอยู่เหรอ อืม ฉันก็นอนได้เหมือนกันนะ โอเค แต่ว่า นายเป็นคนไม่ใช่เหรอ ตื่นขึ้นมาคุยกับฉันดิ นายนอนคุยแบบนี้มันแปลกๆนะเพื่อน โอเค พวกจิ้งจอก เราก็นอนเหมือนกันได้นะ อ้าว อ้าว โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Awesome One กันนั่นเอง วันนี้ผมจะมา อ่า อัน วันนี้ผมจะมารีวิวแอดออนนั่นแหละ โอเค เราจะมาทำที่นอนกันดีกว่า อืม นอนบนนี้แหละ เดี๋ยวก่อน นี่นอนบนนี้แหละ โอเค เดี๋ยวต้องปรับมุมมองก่อน จะได้ทุกคนจะได้เห็นกัน โอเค พิมพ์คำสั่งตามผมนะครับ ก็พิมพ์อย่างนี้เลย อันจะมันจะสามารถนอนได้นะครับ กับนั่งได้ พิมพ์ว่าอย่างนี้เลย ฟังก์ชันเว้นวรรคแล้วก็ซิทนะครับ ปุ๊บ จะนั่งใช่ไหมครับ ผมเคยรีวิวตอนนี้ไปเมื่อตอนก่อนแล้ว ใช่ ซึ่งมันสามารถนั่งได้นั่นแหละ โอ้ย แต่เดินไม่ได้ ลุกเลย เดี๋ยวพิมพ์ใหม่ มันจะสามารถนอนได้ด้วย F U N C T I O N S I T ปุ๊บ โอเค กดย่อสิ เนาะ เป็นการนอนเลย โอ้ย ถบ ต้องถบทีละนิดใช่ป่ะ ก่อน เดินหน้าทีละนิดได้อยู่ โอ้ย ลุกละ โอเค ตอนนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ใครสนใจก็เอาไปแบบ สมมุติใครจะทำในเรื่องอะไรอ่ะ ก็เอาไปแบบไปตกแต่งในเรื่องได้แบบกำลังนอนอยู่อะไรเงี้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม